มาอย่างไรรับรองว่าถูกใจหลายๆท่านแน่ๆ แต่สำหรับวันนี้นะครับชมธรรมชาตินะครับ และเดี๋ยวผมพาท่าน ไปพบกับบรรยากาศการทำบุญนะครับถวายเทียนพรรษา ที่นี่ครับสุดยอดจริงๆ ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีวันดีๆอาสาฬหบูชาครับผมมาที่วัด ทุ่งเศรษฐี แม่กลองครับอัมพวานี่เอง และภาพที่ท่านเห็นนี่ก็คือ กุฏิกรรมฐานครับสองชั้น สร้างไปได้รวดเร็วมากเลยนะครับ ถ้าไม่ติดช่วงโควิดน่าจะน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ วันนี้รายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับผมเองก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกัน ตามกำลังศรัทธาก็ได้ครับมากน้อย ได้บุญเหมือนกันครับขอให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นประโยชน์ในการสืบอายุพระพุทธศาสนานะครับ แล้วนี่ครับบรรยากาศ รอบๆวัด บ้าน นะครับบรรยากาศร่มรื่นชื่นใจลมเย็นๆต้นไม้เยอะๆของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ แม่สวยงามเป็นธรรมชาติสุดๆนี่ครับบรรยากาศวัดทุ่งเศรษฐีนะครับสุดยอดเลย ภริยากับลูกชอบมากเลยครับเนี่ย ร่มรื่นชื่นใจครับบริเวณวัดกว้างขวางมองไปไกลๆนู่นนะครับที่พระท่านมาอยู่ปริวาสนะครับ เป็นสวน เป็นสวนผลไม้นะครับมีส้มโอมีมะพร้าวน้ำหอม ก็แวะมานะครับเรื่องราวบุญกุศลบารมีวันนี้น่าปลื้มใจมากๆนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเจ้าว่าท่านเมตตารับญาติโยมในวันอาสาฬหบูชา ก็คือวันที่ก่อนจะเข้าพรรษาหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับญาติโยมทยอยกันมาน่ารักมากเลยนะปิดแมสกันทุกคนนะฮะปลอดภัยปลอดภัยครับเจอนะครับ หลวงพ่อสร้างโบสถ์ไว้เอ้ยสร้างกุฏิไว้นะครับ อ่า